สวัสดีค่ะ ชื่อ Chayanit WANGMAHAPORN ชื่อเล่นชื่อขนุนค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยดีค่ะ ก็ค่อยๆพาร์เบอร์ดีลงมากขึ้น แล้วก็แต่ว่าวันนี้เหล็กไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้มีโอกาสเท่าเมื่อวานค่ะ ช่วงกลางๆก็จะแบบลมมันจะเริ่มแรงขึ้นนิดนึงอะค่ะ ก็ทำให้เลือกเหล็กยาก บางทีก็จะแบบกักระหว่างระยะ แล้วก็จะมีแบบกวนติดบ้างก็เลยรอกันนาน ยิ่งแบบทำให้สับสนก็คิดมากขึ้นไปอีกค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมว่าจะ เหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้กับแบบพาร์ทเบอร์ดี้ค่ะ แต่ว่า ถามว่าแบบรู้ว่าคนอื่นก็คงทำได้ ยังไงก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ คิดว่าพอระยะมันก็จะแบบพามีภาษามากขึ้น แล้วก็ระยะแอบไกลนิดนึงอะค่ะ ก็ ต้องวางให้ถูกจุดอะค่ะ เพราะว่ากินค่อนข้างใหญ่ ถ้าเราไปวางแบบไกลนิดนึง บางทีเจอ slope เจออะไรเงี้ยมันก็จะยากอะค่ะ วันนี้ pin position รู้สึกว่ายากกว่าเมื่อวานในบางจุดนะคะ ก็เลยแบบอาจจะทำให้แบบบางก๊วนแบบใช้เวลามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หนูไม่ได้คิดว่ามั่นใจไม่มั่นใจ หนูแค่คิดว่าถ้าหนูทำเต็มที่แล้วต่อให้ผลออกมาเป็นไง หนูก็จะ happy กับมันนะคะ ยังไงก็พรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ